วันจันทร์แรม 2 ค่ำเดือนยี่ ปีมะโรงสวม พุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ส่งเครื่องพิชัยยศเตรียมไพร่พลไปกระทำยุทธหัตถี ณ ตำบลหนองสลาย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของมหาราชถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในช่วงอายุคนรุ่นแล้วรุ่นเล่า จุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อันเป็นสมบัติให้ผู้คนรุ่นหลังได้สัมผัสกับความรุ่งเรืองในอดีต สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นกร่าง ในช่วงขณะเวลาที่กองทัพของพระองค์ต่อเคลื่อนทัพกลับไปกรุงศรีอยุธยาช่วงน้ำหลาก ได้ใช้ที่นี้ในการพักกองทัพ และได้ทรงสร้างบางอย่างไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน และเมื่อเวลาผ่านมา 400 กว่าปี บางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็ถูกค้นพบขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ